การนวดหน้าท้องให้ผู้ป่วยนอนหงายในท่าที่สบาย ทาโลชั่นให้ทั่วท้อง แล้วก็วัดขนาด เราจะนวดใต้ซี่โครงนะคะ จากใต้ซี่โครง2นิ้ว แล้วก็ด้านล่าง 2 นิ้วนะคะ ท่าที่1คือท่านวดตามแนวเส้นตรงนะคะ นวดใช้มือประสานการกดเข้าไป 1-2 2 นิ้วนะคะ แล้วก็วน 1 2 3 4 5 แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมา 1 2 3 4 5 แล้วก็เลื่อนลงมา 1 2 3 4 5 แล้วก็เลื่อนลงมา 1 2 3 4 5 ทำแนวละ 5 ครั้งนะคะ ต่อไปแนวที่ 2 1 2 3 4 5 ในการนวดทุกครั้งเราจะต้องถามคนไข้ว่าเจ็บไหม เจ็บไหมคะ 1 3 4 5 เลื่อนลงมาบริเวณตรงกลางสะดือห้ามนวดนะคะ เพราะจะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่บริเวณนั้น 3 4 5 1 2 3 4 5 แนวที่ 3 นวดเป็นเส้นตรงนะคะ กด 1 2 3 4 5 แล้วก็เลื่อนมือลงมา 1 2 3 4 5 แล้วก็เลื่อนมือลงมานะคะ พยายามนวดให้ทั่วท้องและกดให้ลึก 1-2 นิ้วนะคะ 2 3 4 5 1 2 3 4 5 การนวดตามแนวเส้นตรงให้นวดเส้นละ 5 ครั้งนะคะ รวมประมาณ 15 ครั้งค่ะ ต่อไปเป็นการนวดหน้าท้องในท่าที่ 2 นะคะ เรียกว่าท่าโกยลำไส้นะคะ แบ่งหน้าท้องเป็น 3 ส่วนเช่นกันนะคะ ส่วนที่1ส่วนที่2และส่วนที่3นะคะใช้มือประสานกันนะคะแล้วก็ กดแล้วก็รีดลงมานะคะ1 2 3 4 5แนวละ5ครั้งนะคะ แนวตรงกลางนะคะให้ กดลงไป1 2 3 4เจ็บไหมคะ5ก็แนวที่3นะคะ กดลงไป1 2 3เราพยายามให้ทั่วท้องนะคะ4 5รวมทั้งหมด15ครั้งนะคะในท่าโกยลำไส้ค่ะ ท่าที่3เรียกว่าท่าโยกลำไส้นะคะถ้าเกิดว่าหน้าท้องฝืดไปให้เติมครีมบำรุงนะคะหรือโลชั่น oil อะไรต่างๆนะคะเพื่อให้ลดการฝืดลงนะคะ ท่าโยกลำไส้ประสานมือทั้งสองข้างโกยจากด้านไกลตัวแล้วเข้ามาใกล้ตัวแล้วก็ ผลัก ออกไปนะคะ ทำแบบนี้ให้ทั่วท้องนะคะ ทำทั้งหมด15ครั้ง 4พอถึงบริเวณสะดือเราก็จะข้ามบริเวณสะดือไปนะคะ กดลงมา ท่านี้จะทำให้ผู้ป่วยสบายตัวขึ้นนะคะ ลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ ทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวมากขึ้น อุจจาระที่แข็งตัวก็จะอ่อนตัวลงนะคะทำให้การเคลื่อนของอุจจาระ ดีขึ้นนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ทุกท่าเราต้องถามคนไข้ทุกครั้งนะคะ ทำอย่างนี้ทั้งหมด15ครั้งนะคะ เราก็ควรจะทำทุกวันสม่ำเสมออย่างน้อย15วันติดต่อกันนะคะ ถ้าคนไข้มีอาการท้องผูกมากเราควรจะมีสบู่เหน็บ ในระหว่างเหน็บ เราก็นวดไปด้วยแบบนี้นะคะ จะกระตุ้นให้ลำไส้ทำงานดีมากขึ้น ค่ะท่าโกยลำไส้ที่ ลำดับที่3ก็ มีเพียงเท่านี้นะคะ ท่าที่4ท่านวดหน้าท้องตามเข็มนาฬิกาทำมือเช่นเดียวกับท่าที่1นะคะ กดเข้าไป1 2 3 4 5แล้วก็เลื่อนมือให้เป็นวงกลมนะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อย่าลืมกดให้ลึกถึง 1-2 นิ้วนะคะหรือตามขนาดของหน้าท้องของคนไข้นะคะ ให้รอบวงนะคะ4 5แล้วก็เลื่อนมือ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5การนวดหน้าท้องต้องตัดเล็บให้สั้นทุกครั้งนะคะ4 5 1 2 3 4 5จะสังเกตได้ว่าผู้นวดจะไม่มีการยกนิ้วออกนะคะ5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เจ็บไหมคะ3 4 5 1 2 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 3 4 5นะคะ การนวดหน้าท้องตั้งแต่ท่าที่1ถึงท่าที่4ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ท่าละประมาณ15 ครั้งค่ะ ผู้ป่วยที่นวดหน้าท้องด้วยตนเอง ให้อยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอนและใช้หมอนรองใต้เข่า